ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาไปรีวิวแบบจัดเต็มกับรถยนต์สายพันธุ์ไทยอย่างไทยรุ่งรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดสมรรถนะที่พัฒนาอย่างเห็นได้ชัด และราคาที่เรียกได้ว่าน่าสนใจสุดๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV สายลุยหรือแค่กำลังอยากรู้ว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง มาดูกันครับ เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลย Thairung สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูดุดัน พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าออกแบบใหม่มีเสริมด้วยไฟตัดหมอกและแผ่นกันกระแทกสีเงินที่สื่อถึงความพร้อมลุยทุกสภาพถนน ด้านข้างติดตั้งล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลวดลายใหม่ตัวถังยังคงสไตล์ทรงกล่องที่แข็งแรงและโดดเด่นบนท้องถนน เพิ่มความใช้งานได้จริงด้วยราวหลังคาและบันไดข้าง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดแบบแนวยาวและฝาท้ายที่ดูพรีเมียมมากขึ้น ด้านสมรรถนะไทยรุ่ง สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังให้เลือก สอง แบบรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร เหมาะกับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันและลุยในช่วงวันหยุด สำหรับใครที่ต้องการพลังมากขึ้น ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรที่ให้กำลังใกล้เคียง สองร้อย แรงม้าให้อัตราเร่งที่ดีขึ้นทั้งในเมืองและบนทางด่วนระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น การควบคุมพวงมาลัยตอบสนองได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน มีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ โดยรุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมระบบควบคุมการลงทางลาดชัน และเกียร์แบบ low range ทำให้พร้อมลุยเส้นทางโหดได้อย่างมั่นใจ เข้ามาภายในห้องโดยสาร Thairung สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังวัสดุภายในอัปเกรดให้ดูหรูหรามากขึ้น แผงคอนโซลใช้วัสดุแบบ soft touch design เน้นความเรียบง่ายแต่ทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีหน้าปัดดิจิทัลแบบใหม่เบาะหุ้มหนังสังเคราะห์พร้อมระบบปรับมือหรือปรับไฟฟ้าแล้วแต่รุ่นที่เลือกเบาะแถวสองมีพื้นที่เหลือเฟือส่วนเบาะแถวสามอาจเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ระยะสั้นๆแต่พับเก็บได้เรียบเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระภายในรถ จุดชาร์จ ยู เอส บี มีครบทุกแถวกล้องมองหลังมีให้เป็นมาตรฐานพร้อมระบบความปลอดภัยอย่าง เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัวและถุงลมนิรภัยสูงสุด หก ตำแหน่งในรุ่นท็อป มาที่เรื่องราคากันบ้างจุดขายสำคัญของไทยรุ่งก็คือราคาที่เข้าถึงได้ง่ายรุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทส่วนรุ่นท็อปแบบ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมอุปกรณ์ครบๆก็ยังไม่เกิน หนึ่งจุดสาม ล้านบาทถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถนำเข้าจากญี่ปุ่นหรือเกาหลีที่มีสเปคใกล้เคียงกัน ที่สำคัญคือเป็นรถที่ผลิตในประเทศ การดูแลหลังการขายและอะไหล่ก็หายห่วง โดยเฉพาะในต่างจังหวัดที่ศูนย์บริการครอบคลุม ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่พร้อมลุยแข็งแกร่งใช้งานได้จริง และราคาคุ้มค่าไทยรุ่ง สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง แม้จะไม่ได้มีแบรนด์ระดับโลกมารับรอง แต่การอัปเกรดในปีนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา คิดเห็นอย่างไรบ้างกับรถรุ่นนี้ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากเราครับ